เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขายดี รับซื้อขายรหัส Free Fire และ ROV รับ ID จำนวนมาก รับทุกแบบตั้งแต่ ID ไก่ ยัน ID โคตรเทพ มีแบบไหนเราพร้อมปิด ขายดีราคาถูกเริ่มต้นเพียง 100 บาท พร้อมแจกรหัสทุกสัปดาห์ที่ TikTok ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาครับผมนะคู่นี้ครับเป็นโมชิกับโฟอาร์มครับผมนะโฟอาร์มเนี่ยเพิ่งชนะอินเตอร์เกมเมอร์มาเมื่อสักครู่นะครับก็
สู้กับสาม
มาดูกันต่อเลยครับ
เก็บไปแบบ
คู่นี้ครับใครชนะเจอกับทีมดิวครับ
นะฮะไม่แน่ใครจะเปิดมาก่อนฮะ ฝั่งขวามีปีเตอร์มีโจนะสต็อปแล้วก็โมชินะครับ
ก็ หวังว่าจะได้เห็นทีมโมชิปะทะทีมดิวสักรอบ
ราวครับใครจะเปิดตัวตรงนี้ได้ก่อนครับ
นะครับสำหรับรอบชิงนะครับเดี๋ยวท่านขอยัดน้ำหน่อยนะพูดมากคอแห้งเลยครับตอนนี้
แล้วตรงนี้ทางด้านไมกี้ด้านโดนตัวสต็อปเคาะมาเรื่อยๆครับ เสียเลือดไปก่อนแต่ว่าสต็อปก็โดนเคาะคืนเหมือนกันแล้วโดนจะเคาะแรงกว่าด้วยทางด้านปาพามครับที่เก็บตรงนี้มาได้ครั้บทางด้านโฟอาร์มปาระเบิดเหมือนเดิมไปเก็บทางด้านหน่วง้แล้วดูฝั่งขาวมาด้วยครับ
ชื่นใจโอ้โหแล้วเบบี้สต็อปโอ ยโฟอาร์มครับ โอ ยปีเตอร์พี่ล่วงเลย
กลายเป็นทางด้านโฟอาร์มได้เปรียบสุดๆแบบนี้ทางด้านโมชิเหลือแค่โมชิโกะคนเดียวจะสามารถคลัตช์กลับมาได้ไหมด้วยปืนแบบนี้ไม่น่าจะได้นะครับ
เฮ้ย โอ้แต่เหลือโมจิโกะครับแต่มันเป็นปืนพกครับผมนะถ้าเกิดว่าเป็น snipe เนี่ยมีโอกาสครับ
เน้นๆเลยครับเสียงลั่นๆเรานั่งอยู่ตรงนี้ยังได้ยินขึ้นมา
นี่ไง
แล้วปืนพกน็อกหัวไปหนึ่งครับ
โมชิโกะเก่งมากดูตรงนี้ในการยิงแค่ 2-3 นัดเท่านั้นแล้วพยายามจะย้ำแต่ว่าตรงนี้มีคนตามมาซ้อนจากทางด้านหลังโมชิโกะแดชมา
ยังไงครับโมจิโกะ
พยายามจะหาจุดในการล็อกสโคปอยู่แต่ว่ายังล็อกไม่เจอ
โมจิโกะพยายามลากหัวครับ
แต่นั้นมีฮอกมาแล้วเก็บตรงนี้ได้ด้วยที่ก่อนทางด้านโมชิโกะ
เหลี่ยมนี่ลากหัว เฮ้ย
ว่าได้ด้วย
เฮ้ย โมชิ
เหลือปาพาคนเดียวโมชิโกะเอาให้ครับ
เฮ้ ย
โอ้โห
ปืนแบบนี้ยังจะคัดกลับมาได้ครับโมชิขอแค่ไม่กี่นัดครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากตัวคนเดียวเลยครับ
ไอ้ปืนมาตรฐานใช้การใช้ช่วงต้นเกมครับเพราะว่ามันมี scope
โอ้โห
ไม่เหมือนปืนอื่นครับ
เฮ้ย
ครับ แต่ไปนิ่งแล้วไปคมอะไรขนาดนั้นครับเหมือน2คนหลังนี่จะเข้าหัวเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นจะไม่น็อกเร็วขนาดนั้นครับ
โอ้โห ปัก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 เมื่อกี้โค้ชคิวยังร้องอะฮะ
โอ้โห
แล้วถ้าจะบอกว่าโมชิใช้ทางด้านตัวปืนที่ชอบเนี่ยโฟอาร์มก็ใช้เหมือนกันในการของการปิด damage มันเลย
โอ้โหมีร้องครับบอกเลย ถ้าพี่เจอใน rank นี่พี่ report แล้วครับ
ปิดเนี่ยเท่ากันแล้วเป็นทางด้านโมชิที่คมมากกว่าครับไม่ยอมจริงๆครับโมชิคลัชลงมาบ้างครับขึ้นนำโฟอาร์มไป
ถ้าเจอใน rank เนี่ย report จริงๆนะคุณผู้ชม
1-0 ราวครับ
พรีเมียมจัดๆนะในฝีมือของโมชิครับ
อะไรขนาดนั้นครับสำหรับโมจิโกะหรือว่าโมชิครับ
ยังไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เคยคว้ารางวัลตัวของ MVP มาแล้วด้วยฮะ
อู้อย่างนี้เดือดแน่ทุกคนครับเพราะว่าช็อตอย่างเงี้ยเราได้เห็นกันดิวไปแล้วครับอู้แต่นี่คือเป็นการยิง
แล้วเปิดมาตรงนี้ฮะจากความได้เปรียบโมชิทำได้ปืนที่มีมากกว่าตัวสต็อปมาได้ก่อนหนึ่งเก็บตรงนี้ไป
หัวครับ
ไล่ล่ามาเรื่อยๆแล้วเหลืออยู่ไม่กี่คนครับ
แล้วเบบี้สต็อปครับผมนะยิงมาครับปืนได้เปรียบแล้วตอนนี้ฮะสำหรับทางด้านของทีมโมชิครับผม
ตามมาได้ตัวของโจนาแล้วยิงมาสะบัดตรงนี้น็อกไปถึง2คนเหมือนกันเอาแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะกับปืนที่ไม่มีแต่ว่าใช้ตัวรีเฟกยิงเข้าไปหรือว่าได้ 2 ต่อ
แล้วฝั่งนี้มี trade มาเหลือ 2-2ครับผมนะเหลือทางด้านของโจนะครับโมชิแล้วปาดไปสวยๆครับผมนะนำก่อนเลยครับที่
2ครับ
2-0 ครับ
โกะยังไม่ยอมหยุดด้วย
ยิงอยู่นะ 5แล้ว
ยิง
ยังตกใจไม่หายเลยครับ
หยอดไอวอลด้วยโอ้2ราวกด5
แบบนี้
elim
ครับ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับ
แต่ตอนแรกแกได้คนไปเยอะขนาดนั้นครับ
ไม่ติงหนังได้ไง
ช็อกไม่หายเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้
ช็อตนั้นเนี่ยจริงๆ first shot เปิดสวยแต่ช็อต2เหมือนจะพลาดไปแล้ว
ครับ
แถมมุมนั้นก็เป็นมุมที่เหมาะกับคอสด้วยแต่ว่าโมชิด้วยความคมที่เขายิงเข้าเยอะแต่
อย่างบ้ามันบ้าจริงๆเว้ยช็อตอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ช็อตที่แบบมันจะทำได้บ่อยๆนะแต่เราเห็นจากแบบจากดิวจากโม
เลยคอสไม่ได้
แล้วก็เราไปขึ้นเรื่อยๆทัวร์นาเมนต์นี้ยิ่งรอบลึกยิ่งตื่นเต้น
ชิเนี่ยแบบเก็บ 3เก็บ 4เนี่ยบ่อยนะทุกคน แต่มันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะเว้ย
สาวตั้งแต่รอบแรกแล้วว่าล่ากมาถึงรอบนี้
แล้วแค่ ใช่แค่รอบนี้ในด้านของนี่สำคัญมากนะ
มันเวอร์แบบเวอร์มากคุณผู้ชมครับ
แข่งทั้งปีเลยได้ไหมแบบต้องมีแบบเดือนหนึ่งอ่ะ2 เดือนครั้งหนึ่ง2 เดือนครั้งหนึ่ง
อย่างนั้นก็สุดยอดไปเลย
ใช่ฮะถ้าจัดให้ได้ก็ดีฮะ
เวอร์จริงอ่ะ
ครับ
แล้วไหลๆมาแบบนี้หย่อยๆไปด้านหลังไม่เจออะไรครับแต่ว่า การที่นำมา2เกมตรงนี้โออาร์พลาดเกมนี้ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับแล้วจัดทัวร์นาเมนต์เนี่ยจัดทัวร์นาเมนต์ครั้งใดฝากคิดถึงเหล่าแก๊งนักพากย์ไว้ด้วยนะครับทุกๆคนเลยพี่เมฆพี่ยูกิผมพี่บอลซีน่าคุณต้านะครับ
ใช่ฮะ พาไปกันด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยครับเหล่าผู้จัดทุกท่าน
ใช่ฮะ
ไปกันแก๊ง
คือถ้าเกิดว่าได้อีกสักราวทุกคนครับคิดว่าน่าจะจบนะสำหรับเกมแรกครับ
แล้วลงที่จะเล่นกันอยู่ในบริเวณตัวชุบ
ต้องดูว่าแต่ดูจากการยืนดูจากการถอยเนี่ยเหมือนโฟอาร์มจะกลัวครับ
ตรงนี้ครับ ตู้ไม่ได้มีมากมายครับแต่ว่าในเรื่องของที่กำบังในบริเวณที่สูงน่าจะไม่มี
แต่ก็สมควรที่จะกลัวนะทุกคน
ตรงนี้เปิดออกมาก่อนจะเป็นใครแล้วทางด้านเลิฟยูฟางขาวรอบนี้ขอตัวบอลบ้างน็อกทางด้านของตัวโฟอาร์มแล้วแต่ว่าเป็นทางด้านปีเตอร์มาสวนกลับมาแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็น 3-3 เลยครับ
ถ้าตามหลักแล้วอะเพราะว่าแกมาแบบเหนือเหลือเกินเลยผมนะมีฮอกเทรดให้ได้หนึ่งครับเป็นปีเตอร์ครับที่พลาดครับ ตรงนี้ยังไงครับผมนะโฟอาร์มครับผมนะเราเลิฟยูครับผมนะเลิฟ
1 2 ครับ
แต่ว่าโมชิยังอยู่รอตัวของสต็อปน็อกดาวน์ไปว่าโมชิรออยู่คนสุดท้ายเหมือนเดิมเอาแล้ว 2-1 แล้วดูว่าโมชิเปิดมาตัวของสไนเปิดมาตรงนี้แบบเต็มๆแค่สะบัดมาแค่เห็นหน้าพีเก็ตก็ตายลงไปแล้วอะ
บูฟางขาวครับหรือว่าโจนะร่วมเหมือนกันครับเรามีฮอกเทรดเบบี้เอานะครับผม 2-1 ครับแต่คนที่เหลือ 2-1เนี่ยเป็นโมชิไงครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมนะโมชิเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
แล้วน่าจะ หาตำแหน่งกันใหม่ฮะแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ยังไงโมชิเห็นแล้วด้วยครับผมเราเรียบร้อยครับ
นี่ โอ้ดูมันสะบัด ดูมันสะบัด นี่อารมณ์เหมือนมีเมาส์แต่ว่าไม่ใช่
เขาทำเหมือนเป็นเรื่องปกติอ่ะ
เกมมือถือ
เหลือบไปเห็นแค่วินาทีเดียวก็เกินพอครับโมชิโกะ
มันไม่ปกตินะเว้ย
คือถ้าเกิดปราดโมชิได้แต่ว่าปราดโมชิโกะไม่ได้นี่ก็ถือว่ายังปราบไม่ได้เลยครับ
การยิงแบบเนี้ยมันไม่ปกตินะแต่เขาทำให้เป็นเรื่องปกติได้อ่ะ
โอ้โห
คุณผู้ชม
หนึ่งนัดนี่คือแทบไม่ทันตั้งตัว แล้วอีกหนึ่งนัดนี่คือแค่เซนเจอกันเท่านั้นนะครับในเรื่องของ
นี่มันใช่เหรอวะ
reflex ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าโมชิโกะนี่สุดยอดจริงๆครับ
เกมมือถือนะเนี่ยในจังหวะนั้น
โหดมากคุณผู้ชมสำหรับกัปตันทีมครับโมจิโกะหรือว่าโมชิครับ
เล่นได้แบบ สุดจริงๆอ่ะ
ไอ้สะบัดก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องล็อกกลับมาด้วยนะ
ครับ
หรือบางทียิงในจังหวะสะบัดเนี่ย reflex ก็ต้องไวมากๆ
เล็งครับเนี่ยโผล่นิดเดียวแกก็จะสับเลยครับ
พอจริงๆครับตรงนี้กลับมาให้เราเห็น2รอบเลยครับแล้วก็ขึ้น 3-0 ไปแล้วด้วย
โอ้โหนี่เป็นการยิงสแปมครับ
มีการจะขึ้น 4-0 ในเกมแรกตรงนี้เลยครับทีมโมชิ
เอาละครับผมนะแล้วแนวหน้าเนี่ยมีปีเตอร์อยู่เนี่ยสบายใจได้เลยครับทั้งโจนะครับ
ตา มหากันเจอหรือเปล่า
อีกคนนึงครับหรือแม้แต่สต็อปครับ
ว้าวต้องมาก้าวทีละเกมนะสำหรับเกมนี้ในการที่จะ reverse กลับมาให้ได้ครับ
บอกได้เลยว่าแนวหน้านี่คือเอาแน่ครับ
แต่ว่าโอกาสของทีมโมชิเอง
ถ้าเกิดว่าจบตรงนี้จะจบที่ 1-0เลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปตัดสินกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคู่ชิงแล้วครับ
จะมีมากครับเขาไม่น่าจะยอมพลาดเหมือนที่เคยพลาดมาแล้ว นำถึง 3-0 แต่โดนตีกลับมา 4-3 ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ครับ
เราจะได้เห็นคู่ชิงชนะเลิศแล้วทุกคนครับสำหรับคู่ต่อไปนี่เลยครับ
โมชิโกะนี่ก็อยากจะ กลับไปล้างแค้นกับทีมดิว
ก็ภาวนาให้เป็นโมชิแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าจะเป็นโมชิที่แบบล้างแค้นไหมนะครับหรือว่าจะเป็นการย้ำแค้นของทีมดิวครับ
ด้านบน ต่ำซัดเข้ามาโคงหลังคามาไปสต็อปฉีกมาหรือเปล่า
โอ้แล้วเบบี้ซอฟครับผมโดนเปิดเข้ามาครับแต่เหมือนสวนได้เหมือนกันครับผมปีเตอร์ลูดมีฮอกไปเรียบร้อยเลยครับ
ยะ นี่ไอวอลปิดมาแต่มันขึ้นมาได้ก็มีอีกหนึ่งคน
โอ้โหปีเตอร์นี่คือ position โคตรดีครับผมแล้วตรงนี้ก็โดดปาดมาช่วยเพื่อนได้สำเร็จครับผมแล้วโดดปาดไปถึง2 คนสำหรับปีเตอร์ครับ
ล้อมหลอกอยู่ล้อหลอกรอจังหวะแล้วโดดมาจากปีเตอร์ซัดมาตรงนี้ด้วยความมั่นใจเกมทางฝั่งของวายสองโฟอาร์ไปสามเหลือคนเดียวครับ อัพคนเดียวคนสุดท้าย 4-0 ราวแรก
โอ้แล้วเรียบร้อยครับผมนะขึ้นนำที่
จะให้กับทีมโมชิไปก่อนครับ
1-0 สำหรับทีมของโมชิครับ
ใช่ครับแต่ก็เป็น2 ราวที่ทางด้านโมชิโกะออกมาให้ด้วยนะครับครึ่งหนึ่ง
ครับผมเข้าสู่เกมที่2ครับ
คือทีมทางด้านโมชิเนี่ยมี
มาดูกันครับว่าจะจบอย่างไรครับผมนะสำหรับเกมนี้ครับ
ตัวของ ซึ่งก็เป็น แต่ ว่าดูเหมือนจะบุกไม่เท่าก็เลยกลายเป็นว่าทางด้านตัวของดิวเนี่ยในรอบที่เจอกับทางด้านทีมโมชิก่อนหน้านี้ดิวดูเหมือนจะยืนสบายกว่า
ก็ จบเร็วๆไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ชิงกัน
แต่ว่าโมชิโกะโดนวาสนาที่ปวดรัวๆเลย
<laughs> เดี๋ยวดูครับว่าจะมีแบบช็อตเวอร์ๆอีกหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของโมชิครับ
ว่าไงพี่เตอร์ ปิดเท่าราวครับรอบนี้
โอ้เวอร์มากเลยอะ
โอ้โห
เนี่ยนี่คือเสน่ห์ของ 4-4 ที่เพื่อนชอบเว้ยมันเดือดมาก
มาไวฮะแล้วแอบมาตรงนี้เจอก่อนหรือเปล่าโอ้โหแล้วสะบัดมาตรงนี้ปีเตอร์
เวลาแข่งทุกคนมันสนุกจริงๆอะ
headshot ใส่ตัวของมารุสไปแล้วทัศยะตามมากับโจนาเล่นได้เข้าขายจริง2ทีมบุรีรัมย์คอมโบกับ CGG มีตัวสตอมที่เป็น้ EXP มาอีกหนึ่งนะแล้วเก็บไปตรงนี้ 3คนเหลือแค่ป่าพับคนเดียวเทรดมาด้วยปืนตรงนี้โมชิเจอเกมที่แล้วแล้วลิเปอร์สวนเข้ามาแต่ว่า
นะครับ ไม่รอดเลยครับผมนะตรงนี้ครับ โอ อย่างนี้ครับเหลือปาล์มฮับคนสุดท้ายครับผมนะเคียวมาเลยครับ เคียวมาเลยครับเคียวมาโอ้โหแต่เป็นเลิฟบูครับหรือว่า
ไม่ไหวอยู่ดีเลิฟบูฟังข่าวเก็บ
โจนะ เนี่ย ไม่ตั้งชื่อดีๆไงเราอะ
เป็นนาปีเตอร์ที่เก็บไป2เพวินเก็บไป1นะครับแล้วก็เลิฟบูฟังข่าวโจนาเก็บไปอีก1ครับ
นะครับ ครับ
โมชิโกะยังเก็บคิวในรอบเจ้าราวไม่ได้ครับ
คือนำก่อน 1-0 ครับจากโมชีครับ
ใช่ฮะโอ้โหจอใหญ่ก็ดูเต็มจอจริงใครมางานนี่ของติดไม้ติดมือดูเกมแบบเต็มจอเต็มตาเลยตรงนั้น
จากที่พี่ตันจะมาเชียร์น้องปีเตอร์น้องออนไฟทุกคนครับ
หลากหลายจอครับสามารถเลือกที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวโมชิโกะเลือกที่จะ
กลายเป็นมาว้าวช็อตโมชิมาว้าวช็อตดิวนะ
save round ตรงนี้ครับแล้วก็เซิร์ฟมาแค่ทางด้านตัวดีเกิลนะรอไปเก็บสไนเปอร์ในราวหน้า
บ้ามาหักทุกคน
ตรงนั้นนี่สามารถไปซื้อของได้เลยได้
นะครับ
ได้ด้วย
ด้วยตรงนั้น
แต่ว่าวันนี้เรามีแจก
ช็อตแบบโคตรเวอร์
เอามีแจกเลย
ขนมนี่สามารถหยิบได้เลย
กินฟรี
นะครับวันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ให้กับทางด้านตัวของแฟนคลับ Free Fire ทุกคนที่มาที่งานตรงนี้ที่สยามเลยทู5G Pro Hub ครับ
ใช่ฮะแข่งแล้วยังไม่พอทีมที่รอแข่งอยู่มี
มันจัดอยู่ห้างนะทุกคนนะสำหรับรายการนี้นะ
ห้องมีอะไรบริการส่วนตัวด้วย
ครับ
รอแบบเซตเข้ากันก่อนให้อยู่กับบรรยากาศที่อาจจะไม่ต้องเหนื่อยล้าเกินไปครับ
จัดกลางห้างเลยหรือเปล่า
เผื่อวันไหนใครอยากมาใช้บริการก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ตัวสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 4 ครับตัวทู 5G Pro Hub The Exploratorium ครับ
ชื่อยาวจัง แต่บอกเลยว่าสถานที่นี้ดี
โอ้โหนี่จะดันใส่อย่างเดียวเลยครับ
ชื่อดีเหมาะสมกับสถานที่จริง
สำหรับทีมโมชิฮะทุกคน
ถูกต้อง
ทีมโฟอาร์มนี่คือต้องรับครับทุกคนครับเรามีฮอกเลยโหมาออกกันฝั่งนี้โมชิเปิดโดยดีเซิร์ตอีเกิลครับผมแล้วตรงนี้เลิฟบูก็ได้อีกหนึ่งนะสำหรับโจนะ
แล้วลอยตัวลงมาชะงักไปก่อนหนึ่งโมชิบอกว่า ยังมีปืนนี้อยู่ มีปืนนี้อยู่แล้วตัวของโจนะ headshot เก็บตัวของมีฮอปมาด้วยตายเดียวครับ
อย่างนี้โอ้โหรอดยากแล้วมี trade ให้ครับผมแต่ปีเตอร์ก็จัดให้เลยครับ
ปามาที่สวนเข้ามา ปีเตอร์ที่4 แล้วก็เก็บไปได้หมดถึง 3คน4คนตรงนี้นำอยู่ก่อน 2-0ครับ
2-0 ครับไม่แน่เราจะได้เห็น 4-0 ทุกคน
ใช่ฮะ
ด้านโมชินะครับฟอร์เรลาวเนี่ยคือการที่ชนะเราแบบ
นะครับไม่แน่จะได้เห็น 4-0 เลยครับ
ไทย นะครับน็อกก็ยังนับนะ
เราก็จบไปเลยทุกคนครับแล้วมาว่ากันครับสำหรับรอบชิงครับ
ถ้าเกิดน็อกแล้วยังไม่เสียเดทไปก็ยังถือว่าเป็นฟอร์เรลาวอยู่ครับแล้วก็วันนี้เอาจริงๆทีม pro player ที่เกิด semi-pro เนี่ยฟอร์เรลาวหลายรอบด้วย
ใช่ฮะโมชิน่าจะรอมาฟอสในปีนี้ครับเพราะว่าวินเทอร์สองเมื่อกี้ก็จะใช้เป็นปืนแบบธรรมดาธรรมดาอยู่
ครับ คือเงินได้เปรียบทุกคนครับ
รอดูว่าจะซื้อสไนมาหรือเปล่า
ของคือได้เปรียบอะตอนเนี้ย
ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากครับกับทีมโมชิ
แต่เสียดายตรงมันปรับระเบิดนี่แหละทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยระเบิดเหมือนแบบซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อใช่ไหม3
ใช่ครับ
แล้วทีมโมชินี่เล่นเป็นทีมรับด้วย
ลูกไป แต่ตอนนี้เหมือนแบบให้แค่ลูกเดียวนะเพราะว่า skill ระเบิดมันแรงทุกคน
ได้เปรียบมากๆกับ เสียปืน ในบางรอบนะครับ
โอ้แล้วส่งปีเตอร์มาล้วงคนเดียวครับผมนะมุมนี้ครับแล้วฝั่งนู้นมาถึง 3 คนครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ายืนอย่างเงี้ยพี่ตันคิดว่าโฟอาร์มรอดยากนะ
เลยเล่นในอาคารก่อนครับโฟอาร์มจะวิธีการที่ทำอย่างไรครับถ้าเกิดต้องเสีย 3-0 ไปเนี่ย โอกาสที่จะโดนย้ำ 4-0 อีกหนึ่งครั้งมันก็มี
ครับคืออยู่ตรงเนี้ย
ปีเตอร์หลบสวยมากครับตรงนี้ไม่โดนตัวของเคนเนส
มันรับทุกอย่างทุกคนครับทั้งระเบิดทั้งกระสุนน่ะ
แต่ก็น่าจะเห็นในเรื่องของท่าเป็น
มันเหมือนมันหนีไปไหนไม่ได้แล้วทุกคน
ไปแล้ว
นะครับแล้วทีมที่แบบดันใส่มันได้เปรียบอยู่แล้วทุกคนครับเราวิ่งมาครับผมนะสไนมาโมจิโกะครับผมนะยังไงช็อตนี้เปิดไปไม่โดนครับผมแล้วโดนสวนมาครึ่งหลอดนะครับผมแต่เบบี้ซอฟครับมา trade ให้ฮะสำหรับมีฮอกครับ
ระเบิด เปิดไปตรงนี้ โมชิโกะและแดนเลยแล้วสะบัดมาแต่ไม่เจอใครแต่ว่าจังหวะสะบัดกันมาตรงนี้พยายามจะยิงข่าวตรงนี้น่าสนใจครับโดนสวนมาเหมือนกันทางด้านเบบี้ซอฟต์ทางด้านมีฮอปมาให้ก่อนครับทางด้านตัวโมชิโกะยังรอดแล้วมากดตรงนี้ไปมีโอกาสสะสมบ้างแต่แค่โฟอาร์มคนเดียวมันก็โดนจับแล้วต้องไหลไปเลยครับเบบี้ซอฟเอาให้นะยิงคนเดียวน่าจะหมดทีมเลยมีปีเตอร์เสริมมาให้อีกหนึ่งครับ
แล้วตรงนี้ซ้ำที่ไม่ก่อนครับผมแล้วเลิฟบูกับปีเตอร์ช่วยกันยิงครับคนสุดท้ายอย่างนี้ จบที่ 3-0ไปเลยครับ อย่างที่บอกครับเราจะได้เห็น
โอ้โหแล้วเกมนี้ใกล้มากๆที่จะไป
4-0 แน่ๆครับ เราจะได้เห็น 4-0 ครับแล้วก็เกมสุดท้ายเกมหน้า
แค้นแก้มือกันใหม่กับทางออสตาอยู่ฮะ นำไป 3-0 และยังไม่เสียเกมเลยแพ้ตั้งแต่เกมที่แล้ว
รอบชิงชนะเลิศครับ
มาถึงในราวนี้ด้วยฮะก็ถ้าทำได้ก็จะเป็น 4-0 ถึง 2 รอบติดๆใส่กับทีมโฟอาร์มครับ
สนุกมากวันนี้ ทำไมพี่ไม่ stream วะเนี่ย
โอ้ครับมาแล้ว สับสไนมาแล้วครับพอถึงเรานี้การ
ทำไมพี่ไม่ stream วะเนี่ยคุณ
สองสไนนะ
เกมมัน
ผู้ชม
พอดีใช่ครับ
เมื่อกี้มีแค่สไนเดียวฮะนี่2 สไนสับไปสับไป
ไม่งั้นนี่เดือดเลยครับ
แต่ทางด้านของปาล์มฮับก็เตรียมตัวมารับมือเหมือนกันนะ จริงๆถ้าเกิดตัดโมชิโกะได้เนี่ยเพราะว่าพลังของฝั่งโมชิจะลดลงเยอะเลย
ครับ
เพราะว่าเขายืนลึกมากๆแล้วจ่าย damage ได้ดีมากๆแต่ว่าตรงนี้ขอเปิดใส่แต่ว่าปาล์มฮับโดนเองครับแล้วเป็นทางด้านโมชิโกะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วเสียไปหนึ่งด้วยความรวดเร็วครับสำหรับโฟอาร์มครับ
ที่เอาให้ครับแค่พริบตาเดียวแค่วินาทีเดียวก็หายได้เลยครับ
แล้วมาจบแล้วแหละทุกคน
ตาเดียวตรงนี้ลงมาสโมกเตะปีเตอร์ยิงให้สุดซ้อมไปปีเตอร์ซ้ำมาต่อแล้วเหลือแค่ 2คนเลือดของโฟอาร์มไม่เยอะมากเท่าไหร่
นั่นแหละครับปีเตอร์ครับระยะนี้ลากหัวครับคิดดูแล้วกัน นะครับ ระยะนี้ลากหัวครับผมแล้วเหลือมาริออสครับกับทางด้านของโฟอาร์มครับผม
มาริโอครับเหลือเลือดอยู่เยอะไม่มากแต่ว่า 3คนของทีมโมชิพร้อมเดินหน้าไปต่อแล้วเหลือโฟอาร์มคนเดียวลาก
ไหลมาฝั่งนี้เป็นพี่ซอฟครับผมหามุมอยู่แล้วโมชิโกะครับผมนะ trade ได้หนึ่งแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับ
ไม่ไหวดีทีมโมชิกด 4-0 2 ราวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่สายล่างไปได้ครับ
4-0 ครับเราจะได้เห็นคู่ชิงชนะเลิศครับผมนะระหว่างทีมดิวกับโมชิ
กำแพงโปรเพลเยอร์ตรงนี้มัน
อีกรอบครับ
หนักหนาจริงๆครับแล้วก็